สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับกับผมจิรศักดิ์มิตซูออโต้หาดใหญ่ที่นี่ มิตซูออโต้หาดใหญ่เยื้องบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าถนนเพชรเกษม จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โชว์รูมมิตซูออโต้หาดใหญ่เดี๋ยวผมจะมานำเสนอตัว แคมเปญผลิตภัณฑ์ของมิตซูปาเจโร่สปอร์ตว่าในช่วงเดือนนี้เรามีอะไรกันบ้าง ซึ่งตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าที่อยู่ที่บ้านได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมิตซูบิชิจัดให้ด้วยใจซื้อมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตวันนี้รับทันทีฟรีประกันภัยโควิด สิบเก้า นะครับ รวมสูงสุด วงเงินนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับรับฟรีแพ็กเกจห้าปีดูแลถึงใจประกอบไปด้วย ฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะห้าปีและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนานห้าปีรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปีหรือเลือกรับดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นะครับมิตซูบิชิช่วยผ่อนหรือออกเบี้ย ออกดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือประกันภัยชั้นหนึ่งนานสองปีรับประกันคุณภาพห้าปีพร้อมค่าแรงเชื้อระยะนานห้าปีหรือ หนึ่งแสน โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับท่านลูกค้ารับฟรีอุปกรณ์เชื่อมต่อ สัญญาณภาพ ดิจิตอล เอช ดี เอ็ม ไอ Wi-Fi นะครับตัวนี้เรา เป็นปาเจโร่รุ่นปี สองพันยี่สิบ ให้กับทางท่านลูกค้าซึ่งตอบสนองความต้องการของท่านลูกค้าโทรรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากดาวเท่าไหร่ วง เป็นบอกแจ้งกลมๆได้เลยเดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ที่นี่มิตซูออโต้หาดใหญ่ซื้อรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่น ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง ห้า แปด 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 จิรศักดิ์สวัสดีครับ